สิ่งของชานชาลาทางที่1บนแนวเส้นทางสีขาวด้วยค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีชุมทางทุ่งสงขอให้ท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 445 นำส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ